สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ ร้านขนมปังบ้านพลอยน้ำนะคะ ร้านนี้ถือว่าเด็ดมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ดังมากในโลกโซเชียลนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะ นี่ร้านนี้อยู่แถวอัมพวานะคะ ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ก็อย่าลืมแวะนะคะ มาทานขนมปังที่ร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่ร้านเขาก็จะมี ขนมปังปิ้งนะคะ นี่จะเป็นไส้ต่างๆ แล้วก็ตัวเด่นอีก ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นขนมปังนะคะมินิบันสังขยา จะมีสังขยาใบเตย สังขยาชาไทยแล้วก็เผือกนะคะ แต่ว่าตัวมินิบันเนี่ยเราจะต้องทำการสั่งจองล่วงหน้านะคะ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็คืออบกันสดๆใหม่ๆเลยนะ ขนมปังปิ้งอันนี้คือมาสั่งที่หน้าร้านได้นะคะ ก็คือจะมี หลายหน้าให้เลือกเลยนะคะ แต่ว่าตัวมินิบันน่ะเดี๋ยวรอน้องเขาอบนิดนึงนะคะ ตัวนี้ต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะ อันนี้จะเป็นครัวอบสดๆใหม่ๆ ทางร้านไม่ใส่สารกันบูดนะคะ เดี๋ยวรอขนมแป๊บนึงนะคะ มาแล้วนะคะมินิบันสังขยาของเรานี่ดูหน้าตาซะก่อน อันนี้จะเป็นไส้สังขยาใบเตยนะคะ อันนี้จะเป็นชาไทย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไส้เผือก น่าทานมาก นี่เดี๋ยวจะมารีวิวกันเลยนะคะ เพิ่งออกจากเตาเลยนะคะเนี่ย นี่ก็คือจะเป็นมินิบันสังขยาจิ๋วแบบนี้เลยนะคะ แป้งนุ่มมาก แป้งนุ่มแล้วก็บางมากนะคะ นี่ ไส้แบบว่า แน่นๆ ทะลักแบบนี้เลย นี่ หอมมาก นี่จะมาชิมนะคะ ละมุนมากค่ะ กล่องนึงนี่น่าจะทานคนเดียวนะคะ เพราะว่ามันหยุดไม่ได้ หอมมาก อร่อยมาก สุดยอด เพลินมาก ฟินมากค่ะ ถ้าสมมติว่าใครอยากทานนะคะ แนะนำ สั่งจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยค่ะ น้อยเขาจะไม่มีจำหน่ายหน้าร้านนะคะ ต้องสั่งจอง และตอนนี้คือคิวยาวมาก สังขยาเขาแบบแน่นมากๆ อร่อยมากค่ะ อย่าลืมนะคะ ร้านขนมปังบ้านพลอยน้ำก็คือปักหมุดที่ Google Map ได้เลย ก็คือมาถึงตรงนี้เลยนะคะ สั่งจองล่วงหน้าก็คือทักเข้าไปที่เพจได้เลยนะคะ น้องพลอยน่ารักมาก แล้วก็ขนมอร่อยมากนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปรีวิวที่ไหนอีก เดี๋ยวรอติดตามนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปทานขนมก่อนไปละค่ะ บ๊ายบาย